สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องเปรมเรซซิ่งนะครับ
I've been thinking about you.
วันนี้ผมจะพามาชม CX3 รุ่น Base 2021 นะครับ ว่าเขามีความน่าสนใจยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นรุ่นที่หายากแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้คือ เขามีดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวดให้ รุ่นนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้า Signature Wing เป็นสีโครเมียมนะครับ เส้นลวดลายต่างๆ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวมากๆครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว ระบบเบรก ABS ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ การเบรกการหยุดรถมั่นใจแน่นอนครับ
It's you and me on this beautiful day.
ด้านหลัง เป็นไฟแบบฮาโลเจนเช่นกันนะครับ มีครีบฉลามให้ด้วย ท่อไอเสีย รุ่นนี้ได้แบบท่อคู่เลย แยกกันซ้ายขวา มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วย ที่เปิดประตูเป็น Smart Keyless Entry แบบกดนะครับ สามารถกดล็อกกดปลดล็อกผ่านปุ่มนี้ได้เลย สะดวกสบายในการใช้งานมากๆครับ เราไปดูภายในกันเลยครับ ตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วย มาพร้อมกับผู้ช่วยเบรกออโต้โฮ มีปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ตรงนี้เลย เบาะรุ่นนี้เป็นเบาะผ้าสีดำ เย็บด้วยด้ายสีเทานะครับ สวยงามมากๆครับ
'Cause you know me, know my heart.
พวงมาลัยรุ่นนี้ หุ้มด้วยหนัง มีลายเย็บที่สวยงามมากๆครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับ
Together.
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ รุ่นนี้มีจอเป็นจอ 7 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay ด้วยครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถรุ่นนี้ สามารถติดต่อเปรมได้ที่ มาสด้าสกลเจริญศรีนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจช่องเปรมเรซซิ่งด้วยนะครับ